เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมชุดสีตัวนี้จะเป็นสีแท็กซี่นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามา จะเป็นเวฟร้อยตัวเก่านะครับเวฟร้อยถึงเวฟร้อยสิบนะครับตัวนี้ เราจะมีทั้งหน้าดิสแล้วก็หน้าดัมนะครับจำนวนชิ้นที่ได้ก็คือจะได้จำนวนสิบสามชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแท็กซี่ตามตามที่เราเห็นทั่วไปเลยนะครับแท็กซี่ที่เราโบกไปมานั่นแหละตัวเนี้ย จะสีเหมือนกันเลยแต่ว่าในวิดีโอเนี้ยมันอาจจะ drop ลงไปหน่อยนึงตรงสีเขียวอะครับ ให้ดูครับ จำนวนสิบสามชิ้นนะครับอ่ะให้ดูสีทีเนี้ย ดูสีใกล้ๆตรงสีที่จะเป็นสีเขียวนะครับมันจะมีเกล็ดมุกด้วยนะครับ ให้สังเกตดีๆไหมครับ จะเป็นมุก สีโทนเดียวกันนะครับกับแท็กซี่ที่ขับ ทั่วไป เผื่อลูกค้าอยากเห็นสีจริงเอาก็มองแท็กซี่ก่อนแล้วกันสีเดียวกันครับเป๊ะเลย ตัวนี้จะเป็นหน้า หน้าดำนะครับ หน้าดำเวฟร้อย บางคนนะครับที่สั่งไปรุ่นดิส แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเอง เป็นรุ่นดิสแต่สั่งตัวนี้ไปเนี่ย ก็สามารถ ส่งกลับมาเปลี่ยนได้นะครับหน้ากากชิ้นเนี้ย ส่วนอื่นๆเนี่ยใส่กันได้ทั้งหมดเลยอะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสองชิ้นนะครับตรงนี้ที่ เป็นใส่แบตตรงเนี้ย สีเงาครับ ครอบโช้ค ครับผมจะเป็นมุกทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยครับก็คือเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ เพจ Facebook อะไหล่ไบค์ช๊อป สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจ Facebook อะไหล่ไบค์ช๊อปแล้วก็ทางช่องทาง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ